หลักการทำงานของสวิตช์ไฟหน้าออโต้ หมุนสวิตช์ ไปยังไปที่ตำแหน่งออโต้ เซ็นเซอร์จะทำงาน ด้วยการจับแสง ถ้าแสงมาก ไฟจะไม่เปิด ถ้าแสงน้อย ไฟจะเปิด